ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
คำพูดดังออกมาหลิงชิงจูก็เห็นว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของหลินต้งหุบลงทีละน้อยก่อนที่สีหน้ามืดครึ้มอย่างน่ากลัวจะปรากฏอย่างช้าๆในเวลาเดียวกันจิตสังหารเย็นเยือกเข้มข้นก็แผ่ออกมาด้วยเกิดอะไรขึ้น หลินต้งเอ่ยถามด้วยเสียงต่ำดูเหมือนศิษย์สำนักหยวนเหมินกับสำนักเต่าเผชิญหน้ากันเมื่อ2 วันก่อนจบลงด้วยข้อพิพาทจากปมขัดแย้งบางอย่างจากนั้นพวกหยวนชังก็ลงมือโจมตีหลิงชิงจูเอ่ยไม่ว่ามองทางไหน เรื่องนี้มีต้นเหตุมาจากการยั่วยุของสำนักหยวนเหมินแต่ศิษย์สำนักเต่าอ่อนแอกว่ายิ่งกว่านั้นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งอย่างหลินต้งก็ไม่อยู่แม้ว่าพวกเขาจะปะหน้ากับสำนักหยวนเหมินก็ดูเหมือนว่าต้องยอมถอย ดังนั้นเหตุผลที่ทำให้สิ่งต่างๆมีสภาพเช่นนี้ส่วนใหญ่มาจากความตั้งใจของศิษย์สำนักหยวนเหมินหลังจากประมือกันศิษย์สำนักเต๋าเดินทางเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายมวลสาร ขณะที่สำนักหยวนเหมินกำลังไล่ตามท่าทางจะควบคุมตัวเองไว้ไม่อยู่แล้วศิษย์สำนักเต๋าได้รับบาดเจ็บหรือล้มตายบ้างไหมดวงตาของหลินต้งมืดครึ้มและเยือกเย็นขณะเอ่ยถาม เฉินขุยคอยช่วยเหลือศิษย์สำนักเต๋าอยู่เขาหยุดหยวนชังไว้ได้ชั่วคราวและแบกรับภาระไม่น้อยแต่มีข่าวลือว่าเกิดการบาดเจ็บล้มตายบ้างหลิงชิงจูลังเลชั่วครู่แต่ในที่สุดก็เล่าอย่างหมดเปลือก รังสีดุดันและชั่วร้ายพุ่งออกมาจากร่างของหลินต้งเมื่อได้ยินท่าทีดูดิบเถื่อนเกินบรรยายราวกับเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนของศิษย์สำนักเต่าที่กำลังจะตาย เช่นเดียวกับเสียงหัวเราะอย่างลำพองของศิษย์สำนักหยวนเหมินไอ้สวะหลินต้งตัวสั่นเทิมสีหน้าเกรี้ยวกราดเขารู้ว่าไม่เร็วก็ช้าวันนี้ต้องมาถึง แต่ไม่คิดเลยว่าสำนักหยวนเหมินจะใจร้อนลงมือโจมตีก่อนในช่วงเวลาเช่นนี้ตอนนี้ศิษย์สำนักหยวนเหมินกับสำนักเต๋าสู้กันมา2 วันแล้ว เราตรงไปที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายมวลสารเลยดีไหมหลิงชิงจูถามเสียงเบาหลินต้องงบยักหน้าแล้วเงยหน้าขึ้นมองไปทางทิศเหนือมืดดำแสงสีแดงส่องประกายในดวงตาเบาบาง ทำให้ใบหน้าเหี้ยมหาญของเขายิ่งดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีกตอนนี้เขาไม่รู้ว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องบาดเจ็บล้มตายไปมากเท่าใดแต่เขารู้ว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับชิงฐานอิ่งฮวนฮวนและคนอื่นๆเขาจะตามล้างตามฆ่าศิษย์สำนักหยวนเหมินแน่นอนฆ่าจนไม่เหลือสักคนรังสีกระหายเลือดเข้มข้นแผ่ออกร่างหลินต้งความโหดร้ายยิ่งกว่าสัตว์อสูรปีศาจในเขตยี่หงมัวเสียอีก จากที่นี่ต้องใช้เวลาเท่าไรที่จะไปถึงค่ายกลเคลื่อนย้ายมวลสาร หลินต้งเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม 5 วันแต่ถ้าเร่งความเร็วถึงขีดสุดก็น่าจะไล่ทันพวกเขาได้ใน3 วัน หลิงชิงจูคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบ งั้นไปกันเถอะร่างหลินต้งสั่นไหวปีกมังกรมระกดกลางออกมาจากหลังไม่พูดพร่ำเขาก็กระพือปีกเปลี่ยนเป็นลำแสงสีเขียวพุ่งผ่านความมืดมิดตรงไปยังท้องฟ้าที่อยู่ไกลออกไปรวดเร็วปานสายฟ้า หลิงชิงจูมองหลินต้งที่กำจายรัศมีดิบเถื่อนออกมาทั่วร่างขณะที่พุ่งตัวออกไปมือของนางก็กำแน่นแววกังวลฉายผ่านดวงตาส่วนลึกตั้งแต่เริ่มต้นศึกมหาศาสตร์ นางรู้ดีว่าสำนักหยวนเหมินกับสำนักเต่าไม่มีทางที่จะปรองดองกัน สำนักเต่าเผชิญกับความสูญเสียใหญ่หลวงหลายต่อหลายครั้ง แม้แต่ศิษย์พี่แห่งหอชำระฟ้ายังถูกสำนักหยวนเหมินล้อมฆ่า การต่อสู้ครั้งนี้คงจะหนักหนายิ่งกว่าครั้งก่อนแน่แล้ว ศึกมหาศาสตร์ครั้งก่อนก่อนสำนักหยวนเหมินมักจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าในการต่อสู้กับสำนักเต๋า ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ศิษย์สำนักหยวนเหมินเหิมเกริม แต่ครั้งนี้ แตกต่างจากเดิม การประลองครั้งนี้พลังของศิษย์สำนักหยวนเหมินอาจแข็งแกร่งกว่าสำนักเต๋าเมื่อมองผิวเผิน แต่สำนักเต๋ามีหลินต้งอยู่ เขาที่ปกติเป็นคนจิตใจดีแต่สามารถเปลี่ยนเป็นปีศาจกระหายเลือดได้ทันทีหากใครสักคนจี้ใจดำเข้าให้ เขาจะเป็นตัวแปรสำคัญในศึกมหาศาสตร์ครั้งนี้แน่นอน ถ้าสำนักหยวนเหมินยังคิดอุกอาจ ดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกเขาต้องสูญเสียอย่างน่ากลัว หลิงชิงจูยังจำใบหน้าเหี้ยมโหดของหลินต้งที่อัดแน่นด้วยรัศมีป่าเถื่อนได้ นางรู้ว่าชายหนุ่มที่จนปัญญาขณะถูกนางไล่โจมตีกำลังจะระเบิดแล้ว ศึกมหาศาสตร์ครั้งนี้เกิดการนองเลือดขึ้นแน่หลิงชิงจูถอนหายใจทันใดนั้นก็หยุดคิดประเด็นนี้ดอกบัวเขียวผุดขึ้นใต้เท้าจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นลำแสงจ้าพุ่งตามหลินต้งไปอย่างรวดเร็ว ลำแสงสองสายพุ่งผ่านท้องฟ้ามืดมิดด้วยความเร็วน่าตกใจ แรงดันลมจากความเร็วสั่นสะเทือนพื้นดินเบื้องล่างจนเกิดเป็นทางยาว ทั้งสองก็คือหลินต้งกับหลิงชิงจูที่เข้าไปในพื้นที่ส่วนลึกของเขตยี่หงมัว พวกเขาเดินทาง2 วันเต็มๆและไม่ได้หยุดสักอึดใจเลยใน2 วันนี้ แสงสีเขียวปกคลุมร่างหลินต้งปีกมังกรมรกตบนหลังกระพือเป็นระยะ ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมากมิหนำซ้ำตอนนี้ใบหน้าเขายังคงปกคลุมด้วยความมืดมนและเคร่งเครียด ทั้งสองพบกลุ่มที่มีส่วนร่วมในศึกมหาศาสตร์ตลอดทาง หลินต้งได้ข้อมูลเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างสำนักหยวนเหมินกับสำนักเต่ามากขึ้น เหตุการณ์การต่อสู้ฝ่ายหนึ่งกำลังไล่ตามและฝ่ายหนึ่งกำลังถอยหนี ฝ่ายไล่ตามคงเป็นศิษย์สำนักหยวนเหมิน และฝ่ายที่ถอยก็คงจะเป็นศิษย์สำนักเต่า เห็นชัดว่าสำนักเต่าใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อต้านการรุกไล่และการโจมตีอย่างไร้ปราณีจากสำนักหยวนเหมิน พวกเขาต่อสู้พลางถอยหนี อาจบอกได้ว่าพวกเขากำลังรอคอยการกลับมาของคนคนหนึ่งอย่างขมขื่น เพื่อนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะเหนือสำนักหยวนเหมินแท้จริง หลินต้งเราใกล้ถึงค่ายกลแล้ว หลิงชิงจูมองไปไกล ก่อนจะหันหน้ามาหาหลินต้งที่อยู่ข้างๆและแสดงความเห็นหลินต้งงบยักหน้าแต่ไม่ได้เอ่ยต่อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงจะหยอกหลิงชิงจูสักนิดแต่ตอนนี้เขาไม่มีกะจิตกะใจจะทำแล้ว หลิงชิงจูเข้าใจสภาพของหลินต้งดีเช่นกัน นางครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมา ข้าว่าการต่อสู้ระหว่างเจ้ากับศิษย์สำนักหยวนเหมินเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เจ้าควรจะระวังหยวนชังไว้ ดวงตาของหลินต้งกลอกไปมาเขาขมวดคิ้วมองหลิงชิงจูเอ่ยว่า เขาน่าจะอยู่ในขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้นแล้วใช่ไหม ศึกมหาศาสตร์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีจอมยุทธ3คนที่มีขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้น นั่นก็คือหยวนชังหลิงชิงจูและเฉินขุยจอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้นนับว่าเป็นเรื่องยากที่จะรับมือ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องประมือกัน หลินต้งก็จะทำให้พวกมันต้องจ่ายราคาแพงอย่างสาหัสสากันเลยทีเดียว พลังของหยวนชางถึงระดับเซิงเฉวียนขั้นต้น แต่การที่ขึ้นเป็นผู้นำของสามคุณชายน้อย ทำให้เขามีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ แม้แต่ข้ายังรู้สึกถึงอันตรายยามพบปะเขา ดังนั้นเขาไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆอย่างที่เห็นเจ้าต้องระวังตัวให้มากเมื่อต้องปะทะกัน หลิงชิงจูพึมพำ ดวงตาของหลินต้งกล้าวขึ้นพลังของหลิงชิงจูเทียบเท่ากับหยวนชาง แต่ถึงอย่างนั้นอีกฝ่ายยังทำให้นางรู้สึกถึงอันตรายได้ ดูเหมือนหยวนชางจะไม่ธรรมดาจริงๆ ขอบใจมากนะ หากเจ้าไม่ตามข้าไปบอกกระจ่างฟ้า สำนักหยวนเหมินก็คงไม่ลงมือโจมตี ดวงตาของหลิงชิงจูปรากฏแววลุกแก่โทษ ถ้าข้าอยู่ใกล้ๆพวกเขาคงไม่สู้กันยืดเยื้อหอรออกอหลินต้งส่ายหน้าดวงตาเหม่อออกไปไกลความป่าเถื่อนฉายขึ้นมาอีกครั้ง เหตุผลที่พวกมันไล่ล่าแบบนี้เพราะวางแผนจะกันข้าออกไป ฮ่าฮ่าถ้าหยวนชางจะเกลียดข้าเข้าไส้ก็ดี ในเมื่อแกใจร้อนบีบข้านักครั้งนี้ข้าก็จะสนองความต้องการให้ถึงใจเลยแต่เดิมพันที่ข้าใช้สูงไม่น้อยงั้นมาใช้ชีวิตเดิมพันกันสักตั้งเป็นไงความกระหายเลือดอันป่าเถื่อนไต่ขึ้นบนริมฝีปากของหลินต้ง แววคลุ้มคลั่งปรากฏอย่างเลือนรางเขตยี่โหมัวค่ายกลเคลื่อนย้ายมวลสารที่นี่เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยหินเนินเขาสูงต่ำตั้งตระหง่านโดยรอบดูตะปุ่มตะป่ำไอชั่วร้ายกระจายออกมาก่อนจะปกคลุมไปทั่ว ตอนนี้ภูมิประเทศที่วุ่นวายและมีหินระเกะระกะเต็มไปด้วยทะเลมนุษย์ดวงตานับไม่ถ้วนมองไปทางด้านหลังเสียงลมแหวกอากาศดังจากทุกทิศทางจากนั้นคนนับร้อยที่สาดรัศมีบ้าเลือดก็ปรากฏในสายตาของพวกเขา พวกเขาคือสำนักเต๋าเสียงบางคนดังขึ้นขณะที่มองกลุ่มคนขนาดใหญ่แต่ในน้ำเสียงเหมือนจะเจือเสียงถอนใจ ข่าวการต่อสู้ดุเดือดระหว่างศิษย์สำนักเต๋ากับศิษย์สำนักหยวนเหมินกระจายไปทั่วเขตยี่โหมัวราวกับพายุหมุนหยุดอิ่งเซี่ยวเซี่ยวหยุดตรงหน้าศิษย์สำนักเต๋านางโบกมือร้องขึ้นด้วยเสียงเย็นเยือกฟิว กลุ่มศิษย์ขนาดใหญ่เบื้องหลังหยุดชะงักแววตื่นตัวปรากฏในดวงตาฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะไม่แยแสดังแว่วมาจากภูเขาตรงหน้าขณะที่ศิษย์สำนักเต๋ากำลังหยุดเคลื่อนไหวเสียงแหวกอากาศดังขึ้น ร่างคนจำนวนมากกวาดออกมาจากทุกทิศทางล้อมเป็นครึ่งวงกลมปิดกั้นทางที่อยู่ตรงหน้าหยวนชางดวงตาของอิ่งเซี่ยวเซี่ยวเย็นเยือกราวน้ำแข็งเมื่อมองชายสามคนที่ยืนอยู่บนยอดเขามืดขาวหยกกำแน่นทันที คิดไม่ถึงเลยว่ามันดื้อดึงไม่ยอมปรากฏตัวแม้ว่าพวกข้าจะบีบพวกเจ้าจนตรอกแล้วฮ่าฮ่าความอดกลั้นของมันน่าทึ่งจริงๆเหมือนเขาจะเสียความโอหังที่แสดงไว้ตั้งแต่เริ่มต้นซะแล้ว แต่ในเมื่อมันไม่ยอมเผยตัวออกมาความโกรธของข้าก็จะบรรเทาได้ด้วยกันข้าพวกแกทั้งหมดนี่แหละบนยอดเขาหยวนชางยิ้มมองศิษย์สำนักเต๋าที่อยู่ไกลออกไปจิตสังหารบ้าคลั่งฉายบนดวงตาอย่างช้าๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ